อาหารของเราก็เริ่ม ทยอยมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะวันนี้ อดนะครับผ้าปากกุแล ไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ตัวใหม่นะครับวันนี้ ก็คือไม่ได้โทรมา เช็คก่อนนะว่ามีไม่มีนะครับมาตามดวงนะฮะ ก็อดตาม ระเบียบ ครับเดี๋ยว อาหารก็จะมาเรื่อยนะครับสั่งไปหลายอย่างนะครับ อืม อร่อยเลยท่านผู้ชม
คือข่อย
หอยคำ
มันหักบ่ได้มันบังคับรถบ่ได้ เราก็ไปลงไป
อืม อร่อยครับ แล้วก็จะเป็นตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับ
ไปยังได้ตามไปของ
ขอไข่เค็มหน่อย อร่อยครับ นี่ก็เป็นเมนูหอยนางรมนะครับมาแล้วนี่นะครับตัวโต นี่นะครับ สดสด ราดน้ำจิ้มลงไป พริกเผาหน่อย มาท่านผู้ชม ไปครับ อืม สดมาก สดจริงๆ หอมเจียวหอมเจียว